เขมรอับอายไปทั่วโลก หลังรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพประกวดนางงาม Miss Grand International 2024 แต่ล่าสุดประกาศยกเลิกการเป็นเจ้าภาพแล้ว เนื่องจากไม่สามารถปฏิบัติตามกฎในฐานะผู้จัดได้ โดยจากการเปิดเผยอย่างเป็นทางการของ Miss Grand ได้โพสต์ข้อความว่า เราเสียใจที่ต้องแจ้งให้ทราบว่ากัมพูชาจะไม่ทำหน้าที่เป็นประเทศเจ้าภาพอีกต่อไป สาเหตุจากองค์กรเจ้าภาพไม่สามารถปฏิบัติตามข้อกำหนด ตามที่ระบุไว้ในสัญญาการเป็นเจ้าภาพได้ สำหรับรายละเอียดเบื้องต้นจากไลฟ์ของบอสณวัฒน์เผยว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ของเจ้าภาพมาดูแลผู้เข้าประกวด เมื่อเดินทางไปถึงงานแถลงสื่อไม่มีรัฐมนตรีท่องเที่ยวมาร่วมงานแถลง และมีปากเสียงกับทางทีมงานของมิสแกรนด์มีการด่าทอ แสดงอาการไม่พอใจ คุกคามขู่จะทำร้ายร่างกายทีมงานด้วย จึงเป็นที่มาของการยกเลิกงานดังกล่าว นอกจากนี้ยังมีภาพการต้อนรับสาวงามจาก 74 ประเทศ บนเรือเจ้าภาพของกัมพูชา จากกระแสที่ชาวเน็ตมีการกล่าวถึง คือเรือมีขนาดเล็กทำให้พื้นที่จำกัดและแออัดเป็นอย่างมาก ที่พีคไปกว่านั้น คือใช้เก้าอี้พลาสติกในการรับแขก ซึ่งไม่สมเกียรติกับสาวงามจากทั่วโลก นอกจากจะทำให้กัมพูชาเสียหน้าในฐานะเจ้าภาพแล้ว ยังเป็นการทำลายภาพลักษณ์ของงานประกวดมิสแกรนด์อีกด้วย ทั้งยังมีภาพอาหารว่าง เช่นไข่นกกระทา แกะถั่ว พร้อมแก้วน้ำพลาสติก เรียกได้ว่าอับอายไปทั่วโลกกับการจัดงานในครั้งนี้ จนสุดท้ายถูกสั่งยุติบทบาทการเป็นเจ้าภาพอย่างเป็นทางการ ซึ่งงานจะดำเนินต่อไปในประเทศไทย ด้านชาวไทยและกัมพูชาเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างดุเดือด ชาวเขมรบอกว่าเรารู้ว่าประเทศไทยไม่เคยรักเราด้วยความจริงใจตั้งแต่แรก ถ้าเหยียบย่ำเราได้ มันจะไม่ให้เราเติบโตบนเวทีนานาชาติ ถัดมาบอกประเทศไทยและเวียดนาม อย่าไว้ใจพวกเขา พวกเขาไม่อยากเห็นเขมรดีกว่า แน่นอนว่ากัมพูชาไม่สามารถตอบสนองความต้องการของคุณได้ เพราะกัมพูชาทำอะไรก็ดี ดังนั้นมันเป็นไปได้ว่ากัมพูชาทำได้ดีกว่าที่คุณคาดหวัง เพราะคุณไม่อยากให้ประเทศของฉันได้รับการชื่นชมมากขนาดนั้น ขอโทษที่ทำให้คุณผิดหวัง อีกคนบอกมันน่าเศร้ามาก เราได้รับเลือกเป็นเจ้าบ้าน แล้วมาเอาสิทธิ์ไปจากเราซะงั้น ไม่เป็นไร บางทีเขาก็ไม่เคารพเราด้วยซ้ำ ถ้าพวกเขาต้องการก็ปล่อยให้พวกเขาทำไป ประเทศไทยวางแผนเพื่อทำลายกัมพูชา ประเทศไทยมีแผนชั่วร้าย ประเทศไทยดูหมิ่นกัมพูชา มีชาวอินโดนีเซียเข้ามาคอมเมนต์ว่า เราชาวอินโด เชื่ออย่างเต็มที่ว่าองค์กรกัมพูชาผิด ด้านชาวไทยแสดงความเห็นว่า ต่างประเทศเขาจะได้รู้เสียทีว่าอะไรดีๆเคยโพสต์ไว้ในเฟซที่ผ่านมา มันคือภาพลวงตา เคลมเขามาหมด สาวๆมิสแกรนด์ทั้งหลายคือพยานสำคัญ อีกคนบอกว่าที่จัดเยอะแยะไปร่วมมือกับบ้านป่าเมืองเถื่อน จะร่วมมือจัดงานอะไรก็ดูความเป็นไปได้ และศักยภาพความพร้อมเขาด้วย หากใครได้รับอันตรายมันคุ้มค่าไหม ที่ที่เขามีความพร้อมและมีศักยภาพก็มีครับ มันเคลมทุกอย่างก็ยังไปอีก ผู้จัดประเทศคุณไม่มีความพร้อมสักอย่าง มีอย่างที่ไหนงานกาล่าดินเนอร์ให้นางงามนั่งแทะถั่ว แถมยังติดต่อผู้ประสานงานไม่ได้อีก เอาตรงไหนมาพร้อม เป็นปัญหาตั้งแต่เช็คอินแล้ว นี่งานระดับชาติยังพลาดมากมายขนาดนี้ อะไรที่เรียกว่าพร้อม ประเทศนี้ไม่เคยพร้อมอะไรสักอย่าง จะด้วยนิสัยและความมีอารยะของคนก็ไม่น่าคบหา การแต่งกายชุดประจำชาติก็เคลมมาจากไทย การแสดงโขน รามเกียรติ์ก็เคลมของไทย แม้แต่วัฒนธรรมลอยกระทงก็ลอกเลียนแบบไทย มวยไทยก็บอกว่าเป็นของเขมร คนไทยบอกต่อไปอีกว่า น่าสงสารนางงามที่ต้องไปประกวดนะ ไปลงแพน่าสมเพชเวทนา ดีนะแพไม่ล่ม แล้วก็ดีที่ยังไม่ได้เอาเสื่อมาปูข้างกำแพงให้ทำกิจกรรม เหมือนตอนที่สนามบินสร้างเสร็จ แล้วเอาเสื่อไปปูกินข้าวกัน โคตรจี้เลยอยากอินเตอร์ระดับโลก แต่จัดงานกะโหลกกะลามาก เก้าอี้บนเรือไปยืมงานวัดมาให้นางงามนั่ง ผ้าปูเวทีเหมือนงานโรงเรียนจัดประกวด ถัดมาบอกอย่าไปตำหนิเขาเลยครับ จริงๆแล้วประสบการณ์ในการจัดงานระดับอินเตอร์เขายังมีน้อยอยู่ก็เป็นไปได้ครับ สำหรับเราเองควรเป็นครูสอนงานให้เขาเพิ่มเติมครับ ว่าก็ว่าเถอะเราเป็นที่ปรึกษาให้ได้ เป็นครูสอนเพิ่มเติมทักษะประสบการณ์ให้ได้นะ แต่เขาต้องยอมรับอย่างจริงใจนะครับ ไม่เช่นนั้นสิ่งที่เราสอนไป สิ่งที่เราให้คำปรึกษาไป มันก็สูญเปล่า ถ้าหากเขาคิดล้างครูอยู่ตลอด สุดท้ายบอกโล่งใจ ที่จะไม่ได้เห็นนางงามใส่ชุดไทยในเขมร และถูกเคลมว่านี่คือชุดเขมร ซึ่งจะเป็นโคตรดราม่าให้คนที่ไม่เห็นด้วย กลับบ้านเราครับ สุดท้ายฝากทุกท่านกดติดตาม Amazing ASEAN เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอ และมีความเห็นอย่างไรคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้